10 กุมภาพันธ์ 2568 ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พันตำรวจเอกพัฒนศักดิ์บุปผาสวรรค์ รักษาราชการแทนผู้บังคับการปคบ.พันตำรวจเอกอนุวัฒน์รักเจริญ พันตำรวจเอกชัฒนาแก้ว พันตำรวจเอกปัญญากล้าประเสริฐ รองผู้บังคับการปคบ.พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวีรพงษ์คล้ายทอง ผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปคบ.และคณะกรรมการอาหารและยา โดยนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา และเภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ร่วมกันแถลงข่าวเกี่ยวกับการตรวจยึดทลายโรงงานผลิตเครื่องมือแพทย์เถื่อนส่งโรงพยาบาลกว่า 12 แห่ง มูลค่ากว่า 2 ล้านบาท ตามคำสั่งการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยพบของกลางสำลีชุบเอทิลแอลกอฮอล์ 70% เถื่อน ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีตามที่กล่าวข้างต้น โดยสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคได้รับเรื่องร้องเรียน ซึ่งทางสำนักคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้รับเบาะแสมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี จึงได้ร่วมกันเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ใช้ตามโรงพยาบาล โดยพบว่ามีสำลีชุบเอทิลแอลกอฮอล์ 70% ใช้สำหรับฆ่าเชื้อและทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ยี่ห้อดาราพัฒน์ซึ่งได้จดแจ้งกับอย.ว่านำเข้ามาจากต่างประเทศเพื่อจำหน่าย แต่พบมีการลักลอบผลิตในประเทศไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 4 บก.ปคบ.ได้ร่วมกับคณะกรรมการอาหารและยานำหมายศาลจังหวัดนนทบุรีเข้าตรวจค้นสถานที่ผลิตภายในโกดังดังกล่าว
ในพื้นที่ตำบลคลองข่อย อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
ซึ่งขณะเข้าตรวจค้นพบว่าโรงงานดังกล่าวนั้นกำลังทำการผลิตสำลีชุบเอทิลแอลกอฮอล์เจ้าหน้าที่จึงแสดงหมายและเข้าตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามรายละเอียด ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจะส่งตัวอย่างของกลางทั้งหมดเพื่อตรวจสอบคุณภาพณกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเพื่อยืนยันอีกครั้งหากพบว่ามีการปนเปื้อนหรือคุณภาพไม่ได้มาตรฐานก็จะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มต่อไป
มันก็จะทำให้เรารู้ได้ว่าที่ถูกต้องคือ เป็นผลิตภัณฑ์แบบไหน
ก็คือนอกจากตัวเลขแล้วต้องมีข้อมูลของผู้ประกอบการอะไรด้วย
ใช่ครับข้อมูลว่าผู้นำเข้าเป็นใครสถานที่นำเข้าอยู่ที่ไหน นำเข้าจากที่ไหน มันจะเป็นองค์ประกอบที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากเลข
ครับขอบคุณครับ